อันนี้ก็พูดถึงความรู้สึกว่าที่ว่ารอเครื่องมือเนื้อหานะ อืม ก็คือ คือเห็นหลายคนเขาก็โพสต์กันว่า ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย เครื่องมือเรียวที่ว่ามันเป็นเดี่ยวๆโดยเฉพาะเนี่ย มันจะไม่มีแล้วนะ จะไม่มีแยกไปแล้ว มันคือมันจะมารวมกับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะ ซึ่งเพจ เพจแรก เพจที่สองเนี่ยเราได้ละ เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา แต่ว่าเพจแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ เออ คือเราได้ครบทุกเครื่องมือแล้วแหละ อ่า ทั้งถ่ายทอดสดทั้งทุกอย่างอะไรเนี่ย ครบทุกอย่างแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ได้เครื่องมือเนื้อหา เราก็ เราก็เป็นกังวลแล้ว อืม ปรากฏว่าวันเนี้ย คือ คือเรานอยมาหลายวันมากเลยนะ เห็นคนอื่นเขาได้แบบ อ่า ได้ตั้งค่าเนื้อหาแล้วเนาะ เราก็นอยนอยมาหลายวันแล้ว เฮ้ย หรือว่า แต่เราก็นับไปแล้ว เออ เออ ประมาณ สามสี่ เดือนนะ อ่า ประมาณ สี่ถึงห้าเดือนนี่แหละ ก็มันถึงจะหมด อ่า เครื่องมือเรียวมันจะไปยุบรวม รวมเป็นเครื่องมือรายได้การสร้างรายได้จากเนื้อหาไง มันจะไปอยู่ในนั้น อืม เราก็เฮ้ย ถึงตอนนั้นเราก็คิดไปต่างๆนานาเลยนะ ว่าถึงตอนนั้นมันจะเป็นยังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ส่งเครื่องมือมาให้นะ เครื่องมือเนื้อหามาให้เนี่ย จะเป็นยังไง เราก็นั่งคิดอยู่ โอ้โห แบบ รอแบบนอยหลายวันเลยนะ เออ ปรากฏว่าวันนี้เขาส่งมาให้ เครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหา เออ เราก็เฮ้ย โล่งอ่ะ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะ คือ คือ อ่า เรา ผู้ดูแลอีกคนนึงเขาเปิดไป ไปเจอ ไปเจอแล้วแบบ ปรากฏว่าถึงเขาจะดูแลการเงินน่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ดูแลที่ ที่แบบว่า อ่า สามารถจัดการได้ทั้งหมดอ่ะ ไม่ใช่เป็นผู้ดูแลที่จัดการได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ไปไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ เราก็เลยให้ผู้ดูแลที่ อ่า ที่สามารถตั้งค่าได้อะ ดูแลทั้งหมดอ่ะ คนนั้นถึงจะสามารถตั้งค่าเนื้อหาได้ ปรากฏว่าเราตอนแรกอ่ะ ผู้ดูแลการเงินอ่ะ ก็เข้าไปตั้งค่าไม่ได้นะ ดูได้แต่การเงิน แต่กดตั้งค่า ตั้งค่าเครื่องมือเนี่ยตั้งค่าไม่ได้ คือเพจหนึ่งเราจะมีผู้ดูแลหลายคนนะนะ แล้วผู้ดูแลการเงินเนี่ยมาตั้งค่าไม่ได้ ปุ๊บ เราก็เฮ้ย เริ่มใจไม่ดีละ คือ คือเขา เขามี เขามีปุ่มให้ตั้งค่าแหละ เขามีปุ่มบอกว่า ตอนแรกผู้ดูแลการเงินเข้าไปดูก่อนนะ แล้วก็กดเข้าไป เฮ้ย มันตั้งค่าไม่ได้ เริ่มใจไม่ดีแล้ว เฮ้ย หรือว่ามันตั้งค่าไม่ได้ เราก็เลย เฮ้ย ลอง ลองใช้ผู้ดูแลที่ว่าจัดการทั้งหมดอะของเพจอะนะ อ่า มีสิทธิ์ทุกอย่างในเพจอะเข้าไปตั้งค่าดู ปรากฏคนนี้ อ่า ตั้งค่าได้ โอ้โห แล้วตอนแรกคือพอตั้งค่าไปเขากด เขาก็บอกว่าต่อไปหลังวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่ามัน มันจะไม่มีเครื่องมือเรียวเรียวแล้วนะ หมายถึงว่า คล้ายๆกับว่า มันจะไปยุบรวมอ่ากับเนื้อหา เอาเครื่องมือเรียวตัวนี้ไปไปรวมกับเครื่องมือเนื้อหานะ อืม เหมือนรวมทุกอย่างอยู่ในนั้น ทั้งโบนัสทั้ง stream อะไรรวมทุกอย่างอยู่ในเนื้อหา เหมือนกับว่าเขาจะยุบปุ่มไอ้ตรงที่เรากดเข้าไปดูอ่ะ ปีกย่อยแยกย่อยเข้าไปอ่ะ เขาจะยุบเข้ามารวมกัน เข้ามารวมในที่เดียวกันในในเนื้อหาเลย เหมือนว่าในในเมนูเดียวกันอ่ะ อืม ในเครื่องมือแบบที่มันรวมอยู่ในเมนูให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็พอเรากดเข้าไปตั้งค่าเสร็จแล้วนะ มันก็คือเราก็พอกดอ่าตั้งค่า มันต้องไปกดตั้งค่าผู้รับเงินด้วยนะ ว่าเลือกใครเป็นผู้รับเงินด้วย แล้วก็อ่าคืออ่ะตรงนี้ก็แล้วก็พอกดเรียบร้อยเสร็จ เราก็กดเข้าออกออกกดออกมาดูว่าเฮ้ยเครื่องมือมันเข้ามายัง ปรากฏว่าเครื่องมือมันเข้ามาอยู่รวมในอ่ารวมอยู่ในเครื่องมือทั้งหมดของเราแล้ว เครื่องมือเนื้อหาเนี่ยเข้ามาแล้ว เราก็เลยโอ้ยโล่ง แล้วเขาก็แจ้งเตือนมาที่กระดิ่งแจ้งเตือนนะว่า คุณอนุมัติอ่าได้รับอนุมัติสร้างรายได้จากเนื้อหาได้แล้ว เราก็เฮ้ยโล่งว่ะ เออ ตอนแรกก่อนหน้าเรานอยอยู่หลายวันมากเลย เฮ้ย ถ้าเขาไม่ส่งมาทำไงอะถ้าหลังวันที่สามเราคิดไปต่างๆนานาเลยนะ ถ้าหลังวันที่สามเอ็ดสิงหาแล้วเขาไม่ส่งมาแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะอะไรเงี้ย คิดต่างๆนานา แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ยเขาเขาน่าจะทยอยส่งละเพราะว่าเพราะว่าเราได้ทุกเครื่องมือแล้วไง อันนี้เพจแรกนะ แต่เพจที่สองเนี่ย เราได้มาก่อนแล้ว อืม เพจที่สองได้เนื้อหามาก่อนแล้ว เนี่ยเพจแรกก็ได้มาละ ส่วนอันนี้อันนี้คือที่อันนี้คือเพจที่สามนะ ก็ก็ยังไม่ได้หรอก คือได้ให้มันมีแค่ปุ่มให้ตั้งค่าในโฆษณาใน stream ก็กดเข้าไปก็ตั้งค่าไม่ได้ เพราะว่าเขาก็บอกว่าอ่าไอโฆษณาใน stream เนี่ยมันมันไปยุบรวมกับในเนื้อหาแล้วไง เพราะฉะนั้นมันก็ตั้งเดี่ยวๆไม่ได้แล้วอะ่ะ มันก็ต้องรอให้เขาเชิญเนื้อหามาถึงจะตั้งค่าได้ เพราะฉะนั้นก็ก็คือว่า Reel stream โบนัสอะไรเนี่ยก็คือยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าเขาไปรวมอยู่ในเครื่องมือเนื้อหา อืม มันก็ก็รอก็แค่รอให้เชิญ ให้เขาเชิญ เชิญมาให้เราตั้งค่า อืม แต่เราคิดว่าถ้าคนที่ได้เครื่องมือครบแล้วอะทั้ง Reel stream โบนัสเนี่ย เราว่าคิดว่าเร็วๆนี้เขาคงจะเชิญทยอยเชิญมาแหละ ของเราก็ทยอยเชิญมานะสองเพจก็ไม่พร้อมกัน เพจแรกก็ตั้งค่าไปเป็นจะเป็นเดือนแล้วนะอ่าอ่าเพจที่สองอ่ะเราเราได้รับอ่าเชิญตั้งค่าไปจะเป็นเดือนแล้ว ส่วนเพจแรกที่เราสร้างเพจก่อนนะนะ ก็เพิ่งได้รับวันนี้โหแบบโล่งเลย ส่วนอันนี้เพจที่สามก็รออยู่แต่ว่า เราก็คือเพจที่สามเนี่ยเรายังได้เครื่องมือไม่ครบไง เราคิดว่าที่เขายังไม่เชิญเราสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ย เพราะว่าเพจที่สามเนี่ยเรายังได้เครื่องมือไม่ครบ ก็คือเราได้แค่ stream ที่จะให้ตั้งค่าใช่ไหมแต่ Reel เราก็ยังไม่ถูกเชิญ แล้วก็โบนัสเราก็ยังไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราคิดว่า คนที่จะได้ คนที่จะได้รับเชิญ อันนี้ความคิดส่วนตัวของเรานะ คนที่จะได้รับเชิญให้ตั้งค่าเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่ได้เครื่องมือเกือบครบแล้วนะ ได้เครื่องมือทั้ง Reel Stream โบนัสอะไรพวกเนี้ย น่าจะได้ครบแล้วแหละ แล้วก็เขาก็เชิญมานะ ถ้าได้แค่อย่างเดียวนี่เราไม่แน่ใจอย่างอ่ะได้แค่โบนัสอย่างเดียว หรือว่าได้แค่ stream อย่างเดียว หรือได้แค่ Reel อย่างเดียวเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขาเชิญหรือเปล่า แต่เพจเพจที่สองที่เราถูกได้รับเชิญมาเนี่ย เราก็ได้เครื่องมือ Reel อย่างเดียวนะอ้อเออ stream ไม่ได้นะ แล้วก็โบนัสก็ยังไม่ได้นะ แต่เขาก็เชิญให้ตั้งค่าการสร้างรายได้จากเนื้อหา อืม แต่เพจที่สามเนี่ย เราได้เครื่องเราเขามีปุ่มให้เราตั้งค่า stream แต่เรายังไม่ได้ตั้งค่าเลย ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้เครื่องมือ stream นะ ก็คือเรายังไม่ได้เครื่องมืออะไรเลยเพจที่สามเนี่ย ทั้งที่เราคิดว่าเกณฑ์มันก็น่าจะน่าจะถึงแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ คือมันต้องเขาต้องอาจจะพิจารณาหลายอย่างนะ อันนี้ก็รอให้เขารอให้เขาเชิญมา แล้วก็พยายามแบบว่าโค้ดให้ถึงเกณฑ์ให้ผ่านเกณฑ์ของเขาอะ่ะ เขาก็จะเชิญมาเอง แต่คนที่มีเครื่องมือครบทุกอย่างแล้วเนี่ย เราคิดว่าเดี๋ยวเขาก็จะทยอยเชิญมาแหละ น่าจะก่อนสามสิบเอ็ดสิงหาแหละ ทยอยเชิญมาเครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหานะ ตอนนี้ก็คือได้มาให้มันอุ่นใจไปก่อนอะไรเงี้ยเนาะอืม คือเพื่อจะได้แบบ เอ่อ ว่าเราคือว่าเราจะสร้างรายได้ได้ต่อไปไงใช่ไหมแต่คนที่ได้เครื่องมือแล้วอะเราคิดว่าเดี๋ยวเขาก็เชิญมา อืม แล้วก็เครื่องมือ <coughs> Reel มันก็ยังมีอยู่นะ ก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ stream ก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ โบนัสก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าเขาเอาไปรวม เอาเครื่องมือทุกอย่างเนี่ยไปรวมกันอยู่ในเครื่องมือเนื้อหา อืม ส่วนไอเมนูปีกย่อยที่มันแยกย่อยมาเนี่ย Reel Stream โบนัสเนี่ย อ่า มันก็อาจมันก็น่าจะหายไปหลังสามสิบเอ็ดสิงหาคมแหละ เมนูที่เรากดไปดูแต่ละอันที่มันปีกย่อยแยกย่อยมา แล้วเขาแล้วเราก็ไปดูรวมกันในเนื้อหาเลย อันนั้นแหละ <coughs> ก็ ก็ ก็ได้แค่รอให้เขารับเชิญมานะคะ ส่วนคนที่ได้เครื่องมือครบแล้วอะเราคิดว่าเดี๋ยวเขาทยอยเชิญมาแหละ อืม